ครับพี่น้องครับ ขอกราบสวัสดีครับพี่น้อง เอ่อชาวไร่ชาวนาพ่อค้าคหบดีเมธีนักปราชญ์ราษฎรอันเป็นที่เคารพรักทุกทุกท่านครับ โอ้เดือนหงายแจ้งพี่น้อง เดือนหงายมื้อนี้วันเพ็ญ สิบห้าค่ำนะครับขึ้นสิบห้าค่ำ มื้อนี้ผมก็มานำเสนอ รถโฟล์คลิฟต์ครับพี่น้องครับเป็นโฟล์คลิฟต์ ตันครึ่งนะครับ โฟล์คลิฟต์ตันครึ่ง ยางหน้าดีๆนะครับยางหน้าสวยๆ ทั้งสองเส้นยางหลังไม่สวยนะครับ สภาพคล้ายกันนะครับซ้ายขวา อ่ะเอามาดูเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบนะครับ เป็นเครื่องของโตโยต้า ใช้งานได้ปกตินะครับ โอ้เดือนหงายงาม ประมาณสามเมตรห้าสิบ ครับขึ้นได้ งามลูกงาม ห้าหมื่นเก้านะครับ บ่มีหัวซึมครับทุกคันนี้ใครอยู่แห่งดีอยู่ เป็นของโคมาสุ เครื่องยนต์สี่สูบโตโยต้า วางเครื่องใหม่นะครับเพิ่นวางเครื่องใหม่ มีโลมีไฮ จะไปดินทรายได้ลูกเอ้ยจมขึ้นซอยบ่ได้ดิ จมบ่แกนนี่เอาตันกลัวสองตัน ยางหน้าดีนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นยางตันนะครับ เครื่องดีนะครับเครื่องดีอยู่ เป็นเครื่องยนต์ จานจ่ายทองขาวนะครับ โตโยต้าแล้ว ห้าหมื่นเก้าครับพี่น้องสนใจโทรมาหากันครับ ศูนย์หกสอง แปดสองห้าห้าเจ็ดห้าศูนย์นะครับ โฟกลิฟต์อเนกประสงค์ครับโจมหยังก็ได้ ยกหยังก็ได้ครับพี่น้อง มีธุรกิจมีงานมีการ ไปยกสิ่งยกของหนักๆนะครับหรือว่าพ่อค้าแม่ขายรถไถรถแทรกเตอร์ เดี๋ยวไปยกผาน ยกลอตเตอรี่ ครับได้เมื่อนะครับเฮ็ดขาแข็งแย่งขึ้นมานี่ก็ ยกใส่รถ ก็อยู่ครับตันกว่าครับตันหา โคมาสุ เครื่องมันดีหรอก เครื่องยนต์ ซี พี โตโยต้านะครับ ก็เปิดดอกลูก อยู่แล้ว อ๋อดึงดึงขันเอาลงก็ดึงน็อตตัวนี้ ดึงเออ มับ โอ้เพราะมันรถเก๋งเพราะมันรถสปอร์ต พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ ศูนย์ หก สอง แปด สอง ห้า ห้า เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ โฟกลิฟ โฟกลิฟโคมาสุ แห้งๆ ขอบพระคุณพี่น้องนะครับผู้ให้เกียรติติดตามรับชม รับเบิ่งสุผู้สุคนนะครับเด้อมื้อนี้มาเนาะ พอพี่น้องยามค่ำ ครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับคลิปหน้าพอกันไหมครับ สวัสดีครับ